สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวลัคนาเมถุน ในเดือนมิถุนายน อี พี แรกกันนะคะ อดีตที่ผ่านมาชาวเมถุนคุณเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีค่ะ เป็นคนคิดมากคิดเยอะคิดถี่ถ้วนคิดอย่างละเอียดคิดจนเครียดคุณเห็นราชาไม้เท้านี่ไหมคะ เขาเครียดเขานั่งอยู่บนบัลลังก์แล้วก็สูบบุหรี่ไปด้วยมันมีภาระหน้าที่อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณแบกรับมันเอาไว้ อดีตที่ผ่านมาคุณเคยเดินออกจากใครสักคนมาแล้ว คุณก็ได้กลับไปหากันและกันอีกครั้งมีความรู้สึกอยากจะกลับไปอะค่ะ คุณเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมคะ เขาวิ่งเข้ากลับไปในบ้านเพื่อมีผู้ชายรออยู่หน้าห้องหน้าบ้านแล้วก็มีเหรียญ อาจจะเป็นไปได้ว่าตัวคุณน่ะมีบ้าน มีคนรัก มีอะไรเพียบพร้อมทุกอย่าง แล้วมันเคยเดินออกจากกันไปแล้วกลับเข้ามา มันเป็นกงล้อแห่งโชคชะตาที่ทำให้คุณได้มาเจอกันและกัน ไม่ว่าคุณจะเคยทะเลาะเบาะแว้งกันหนักแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะเคยพูดจาร้ายๆใส่กันแค่ไหน คุณก็กลับมาพบมาเจอกัน มันมีความรู้สึกภายใน มันมีความรู้สึกคิดถึง มันมีความรู้สึกดีๆที่เคยมี มันนึกถึงอดีตที่เคยรู้สึกดีต่อกัน แต่ความรู้สึกดีนั้นมันต้องการความชัดเจน ความซื่อสัตย์ อยาก อยากให้ใครสักคนเข้ามาโอบกอดในเวลากลางคืน คุณเห็นชายหญิงคนนี้ไหมคะ ผู้หญิงคนนี้เขาอุ้มสุนัขอยู่ มันต้องการความซื่อสัตย์ สุนัขก็หมายถึงความซื่อสัตย์ แล้วก็มีผู้ชายโอบกอดด้านหลัง คุณอาจจะคาดหวังกับรักครั้งนั้นค่ะว่าอยากจะได้ใครสักคนที่ซื่อสัตย์กับคุณ จริงใจต่อคุณ เปิดเผยทุกเรื่องราวกับคุณ ปัจจุบันมันได้รักนั้นมา แต่มันก็รู้สึกว่ามันอยากได้ความยุติธรรมอะค่ะ อาจจะเป็นไปได้ว่ารักครั้งนี้มันไม่มีความยุติธรรมให้คุณก็ได้นะคะ คุณก็เลยชั่งใจไว้ คุณก็อาจจะเหลือเผื่อใจไว้แบบไม่ให้หมดอะค่ะ ไม่ให้ใจเขาหมด คุณจะแบ่งใจไว้ครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ แล้วตัวคุณเองอะรู้สึกไม่มั่นใจ รู้สึกคลุมเครือ คุณเห็นราชินีคนนี้ไหมคะ ราชินีพระจันทร์ เขาใส่หมวกและผ้าบางๆคลุมอยู่ บางทีคุณก็อันอยาก เขาเรียกตัวคุณน่ะยังรู้สึกถึง อดีตเก่าๆที่ทำให้คุณเจ็บปวดก็ได้นะคะคุณเคยเดินออกจากความสัมพันธ์มาคุณเคยหันหลังกับมันคุณหยิ่งคุณรัดเชิดใส่คู่ของคุณก็ได้ค่ะ มันทำให้คุณรู้สึก ออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งนี้แบบ อย่างสง่างามก็ได้นะคะแต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณกับเขาก็เป็นสถานีรักต่อกัน ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปไหนมาไหนไม่ว่าคุณจะเคยทะเลาะกันมากี่ครั้งก็ตามนะคะคุณก็จะกลับมาหากันมีสถานีรักตรงนี้รออยู่ค่ะ คุณก็ยังไปต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณก็จะ balance ความอารมณ์อารมณ์ความรู้สึกของคุณกับเขาอะค่ะไม่ว่าจะทะเลาะเบาะแว้งกันยังไงคุณก็ยังจะกลับมาพูดคุยพูดจากันอยู่อะค่ะเห็นชายหญิงคู่นี้ไหมคะเขาก็อยู่คนคนคนละมุมคนละมุมของเก้าอี้แต่เขาก็ยังใช้ ดื่มแบบชิลๆอยู่ อนาคต คุณก็ยังไปต่อในความสัมพันธ์นี้เด็กคนนี้เห็นไหมคะคนคนนี้ เขาจะเสิร์ฟ ถ้วยใบนี้ให้กับลูกค้าต่อให้ถ้วยใบนี้เคยล้มลงไปเท่าไหร่ ยังมีอีกใบหนึ่งที่เหลืออยู่เขาก็ยังจะเสิร์ฟ ความรู้สึกตรงนี้ค่ะ อาจจะเป็นไปได้ว่าคู่ของคุณเนี่ย ยังอยากจะ balance หรือตัวคุณยังอยาก balance ความรู้สึกตรงนั้นให้มันพอดีให้เข้ากับรักครั้งนี้ไปได้ มันทำอะไรไม่ได้มันเดินทางไปไม่ได้ไปต่อไม่ได้อาจจะเป็นคนไกลก็ได้ค่ะ ที่ที่ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ห่างกันอาจจะเป็นช่วงโควิดอย่างเงี้ย ไปมาหาสู่กันไม่สะดวก มันก็เลยทำให้ห่างกันแต่มันก็จะได้กลับเข้ามาเจอกัน จะกลับเข้ามาเฉลิมฉลองจะเข้ามาอยู่ในชีวิตของกันและกันอยู่ ถึงแม้ว่าเรื่องราวบางอย่างมันอาจจะมีคนมากมายหลายอย่างที่เข้ามาปะปนในชีวิตของคุณคุณเห็นไพ่สองใบนี้ไหมคะมันเป็นคนสองสามคนที่มันมันมีอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อาจจะเป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นความสัมพันธ์ของคนรอบข้างอาจจะไม่ใช่เป็นชู้สาวก็ได้นะคะอาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องของเขาก็ได้ที่เขาเรียกว่ายัง เข้ากับเราไม่ได้หรือทำให้เขาไม่สามารถตัดสินใจที่จะ มาอยู่กับเราก็ได้ค่ะอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายของคุณกันนะคะว่า จะเป็นยังไงต่อนะคะ ไพ่ออกมาบอกว่า คุณเครียดค่ะ คุณคิดหนัก กับเรื่องราวเหล่านั้น บางครั้งคุณอยากจะไปหาเขา หรือบางครั้งคุณอยากจะ ต่อสู้กับอุปสรรคทั้งหลายที่มีอยู่ ที่ไม่ได้ ที่มีอยู่อาจจะเป็นอุปสรรคจากคนรอบข้างของเขาก็ได้ อาจจะเป็นคนรอบข้างของคุณก็ได้ ที่ทำให้คุณกับเขา มัน ไม่สามารถที่จะ ประสบ ผลสำเร็จกับความรักครั้งนี้ แต่คุณสองคนก็ยังดูแลซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะคะ มันอาจจะดูแลกันทางด้านจิตใจก็ได้ค่ะ อาจจะดูแลกันแบบเพื่อน หรือบางครั้งอาจจะดูแลกันอย่างคนรัก หรือว่าคนรัก ของคุณ มันเหมือนกับ มีความห่วงใยกันอยู่อะค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคู่ของชาวเมถุนกันดีกว่า ว่าชาวเมถุนคู่ของคุณน่ะคิดยังไงกับคุณนะคะ หลายๆคนอาจจะห่างคู่กันในช่วงนี้ เพราะว่ามันเป็นช่วงโรคระบาด เดินทางไปมาหาสู่กันอาจจะยังลำบาก คิดถึงกันก็ไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ก็ได้ King of Swords Page of Cups Seven of Cups Four of Swords Four of Cups ไพ่ถ้วย Two of Pentacles Page of Pentacles Queen of Swords Six of Cups Justice The Moon Six of Pentacles Six of Swords The Fool คนรักของชาวเมถุนน่ะ ณ ตอนนี้ เขากำลัง ต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเองอะค่ะ เขาอยากจะมีครอบครัวอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ แต่บางครั้งเขาอาจจะเคยเจ็บปวดมาเคยผิดหวังมา หรืออาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ค่ะ ชาวเมถุนที่คุณกำลังดิวอยู่นะตอนนี้ เขาคิดเขาเครียดกับความรู้สึกของเขาที่เขาได้มาเจอเจอคุณค่ะ เขากำลัง balance หัวใจของเขา balance เรื่อง เอ่อ ฐานะ ฐานะตำแหน่งหน้าที่การเงินกับคุณอยู่ก็ได้ ตัวเขากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ก็ได้ กำลังหาเงินหาทองเพื่อที่จะ ไปต่อยอดกับคุณการในการเป็นครอบครัวก็ได้ ความรักของคุณมันเหมือนความรักของเด็กๆ หวนคืนไปสู่ความเป็นเด็กๆ อาจจะเป็นความรักที่เริ่มต้นที่จะคุยกันก็ได้นะคะ มันเป็น justice ก็คือ ความยุติธรรมตัวคุณเองอาจจะยังรู้สึกลังเล ตัวเขาอะค่ะ ยังรู้สึกจะชั่งใจอยู่ ยังรู้สึกลังเล ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เขาก็ยังมาเอาใจมาให้คุณได้แค่ครึ่งเดียวอยู่อะค่ะ เขาอาจจะมีภาระหน้าที่ครอบครัวของเขาอยู่ก็ได้นะคะ The Moon มันเป็นความรู้สึกเป็นความหวังเล็กๆน้อยๆ มันยังคลุมเครือ มันยังไม่ชัดเจนค่ะ แล้วก็มี Six of Pentacles เห็นไหมคะ มันนึกถึงอดีต นึกถึงความหลัง นึกถึงอะไรก็ตามที่เขายังมีอยู่ เขายังไม่มั่นใจค่ะ เขาก็คงอยากจะหาเงินหาทอง สร้างหลักสร้างฐานเพื่อจะมาสร้างครอบครัวกับคุณก็ได้นะคะ มันเหมือนกับว่าณตอนนี้เรื่องของการเงินก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขายังชั่งใจอยู่ ยังไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้อยู่นะคะ เพราะว่าบางทีช่วงนี้โรคระบาดมันเยอะ การเดินทางก็ลำบาก การงานการเงินก็ยังไม่มั่นคงก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุนคะ ไม่ว่าตัวคุณนะคะ จะเจอเรื่องร้ายๆอะไรมาก็ตาม ขอให้คุณอยู่กับปัจจุบันค่ะ ปัจจุบันเท่านั้นค่ะ ที่จะทำให้คุณมีความสุข ใครก็ตามที่มีความสุขกับตัวเอง ที่มีที่สามารถอยู่กับตัวเองได้โดยที่ไม่หวังพึ่งใคร ไม่เอาใจไปไว้ให้ใคร คนคนนั้นจะอยู่ได้อย่างมีความสุข เมื่อคุณมีความสุขให้กับตัวเองแล้ว มันจะมีแสงออร่าออกมาจากตัวคุณ ใครก็ตามที่เป็นคู่ของคุณ เขาจะเห็นแสงออร่าในตัวคุณ เขาจะเห็นความดีงามที่มีอยู่ในตัวคุณ เขาคนนั้นแหละค่ะ คนแบบนั้นแหละค่ะ มันจะดึงดูดมาหากันและกัน มันเป็นโชคชะตาค่ะ ใครทำดีก็ย่อมได้ดี ใครมีคู่ที่เหมาะสมกัน โชคชะตาก็จะดึงดูดคนนั้นมา เอาละค่ะ ยังไงแล้วขอให้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ โชคดีกับเรื่องการงานการเงินความรักในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ